ยินดีต้อนรับสู่ช่องแมวฟังเพลิน ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องด้วยนะคะ ทุกคนสามารถสนับสนุนค่าชาค่ากาแฟให้ช่องได้ที่เลขบัญชีกรุงไทย หกหกศูนย์ห้าเก้าสองห้าสามหนึ่งเก้า ได้ค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องทำนิยายต่อไปค่ะ วิวาห์สามคราตอนที่ สามสิบเอ็ด ชั่วขณะนั้นหลินชิงหยูตั้งสติไม่ทัน วันนี้ลู่หวั่นเฉิงอายุ สิบแปด อย่างนั้นหรือ หากคำนวณจากวันเดือนปีเกิดของลู่หวั่นเฉิง อีกฝ่ายผ่านวัย สิบแปด มาจนใกล้สวมกวันแล้ว ดังนั้นอายุ สิบแปด ที่ว่านี้คงจะไม่ใช่ลู่หวั่นเฉิง แต่เป็น เขาคนนั้น แค่วันเกิดวันหนึ่งมีหนำซ้ำยังไม่ใช่วันเกิดครบรอบ สิบ ปี ต่อให้เป็นวันเกิดของตัวเองหลินชิงหออยู่ยังไม่คิดจะสนใจและยิ่งไม่จำเป็นต้องอยู่รอถึงยามจื่อแล้วค่อยปลุกคนอื่นให้ตื่นขึ้นมา หากเป็นเมื่อก่อนเขาคงไล่อีกฝ่ายกลับไปนอนอย่างแน่นอน จากนั้นพลิกตัวหนีแล้วนอนหลับต่อทว่าดวงตาของลู่หวั่นเฉิงเป็นประกายระยิบระยับเพียงนี้ ราวกับรอคอยมาเนิ่นนานเพื่อแบ่งปัน ความลับที่ไม่มีผู้ใดล่วงรู้นี้กับเขา สิ่งนี้ทำให้หลินชิงหยูหยัดกายลุกขึ้นนั่ง รวบผมยาวที่นอนจนยุ่งเล็กน้อยไปไว้ด้านหลัง เหยียบบันไดลงจากเตียงท่ามกลางความมืดมิดพาให้มองอะไรไม่เห็น ตอนลงจากเตียงชายเสื้อจะลากยาวจรดพื้น หากไม่ระวังแม้เพียงนิดก็จะก้าวพลาดได้ง่ายๆหลินชิงหยูไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าเหตุใดตนถึงยอมรับเตียงบนล่างเหนือจินตนาการหลังนี้ได้ ระวัง มือข้างหนึ่งยื่นเข้ามาหาผอมแห้งบอบบางเสียจนไม่ต่างอะไรจากหยากร้าว หลินชิงหยูยื่นมือออกไปเช่นกัน แต่กลับไม่กล้าออกแรงดึงทำเพียงวางมือตัวเองลงบนฝ่ามือของลู่หวั่นเฉิงอย่างแผ่วเบาเท่านั้น แขนขาของลู่หวั่นเฉิงเย็นเฉียบจนกลายเป็นเรื่องปกติ และแม้ว่าร่างกายของหลินชิงหยูจะไม่ได้มีพลังอย่างมากมายอะไร แต่มือก็ยังอุ่นกว่าของลู่หวั่นเฉิงมาก ครั้นลู่หวั่นเฉิงสัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลอบอุ่นที่ทาบทับอยู่บนฝ่ามือ ตัวเขาพลันชะงักยังไม่ทันได้ตั้งสติหลินชิงหยูที่ลงมาถึงพื้นอย่างปลอดภัยก็ผละมือออกไปเสียแล้ว นี่มันนับว่าเป็นการจับมือได้หรือเปล่า จับแล้วหรือไม่เชิงจับ ลู่หวั่นเฉิงไอออกมาสองทีเมื่อรู้ตัวว่าเรี่ยวแรงไม่เหลือจึงต้องนั่งลงบนเตียงอย่างช่วยไม่ได้ พร้อมกับเอ่ยยิ้มยิ้มว่า ข้าเองก็ไม่ได้อยากปลุกเจ้าเพียงแต่อายุสิบแปดนั้นสำคัญสำหรับข้ามาก ข้า ข้าจึงอยากใช้ช่วงเวลานี้ไปกับเจ้า หลินชิงหยูใช้ตะบันไฟจุดเทียนเพิ่มแสงสว่าง จากนั้นถึงเอ่ยถาม อายุสิบแปดมันสำคัญอย่างไร ที่บ้านเกิดข้าเมื่อเด็กชายอายุสิบแปดปีก็จะสามารถทำอะไรได้อีกมากมาย เด็กผู้หญิงก็เหมือนกัน อย่างเช่น ก็เช่นนะว่าเล่นเกมได้จนดึกออกไปอยู่ข้างนอกคนเดียวได้แล้วก็ ลู่หวั่นเฉิงหยุดชะงักสายตาจ้องมองริมฝีปากของหลินชิงหยูอยู่พักหนึ่ง ก่อนพูดต่ออย่างขัดเขิน ข้ารอคอยวันนี้มาตั้งแต่เด็กจนโต กระทั่งมาที่นี่ก็ยังนับวันเวลาอยู่ในใจมาตลอด สำหรับตัวตนที่แท้จริงของลู่หวั่นเฉิง พวกเขาสองคนรู้กันดีอยู่แก่ใจเพียงแต่ลู่หวั่นเฉิงไม่เคยเอ่ยถึง และหลินชิงหยูก็ไม่เคยเป็นฝ่ายเปิดปากถามก่อน ทว่าเขาสามารถปะติดปะต่อจนรับรู้ถึงตัวตนของใครอีกคนได้จากถ้อยคำที่ลู่หวั่นเฉิงหลุดปากออกมา ในบางคราว หลินชิงหยูไม่ทราบว่าเด็กหนุ่มคนนั้นกลายมาเป็นลู่หวั่นเฉิงได้อย่างไร และเขาก็ไม่คิดจะเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เขาเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเอง เด็กหนุ่มคนนั้นคงจะมีร่างกายแข็งแรง แต่ละวันนอนหลับพักผ่อนไม่เคยเพียงพอ ทั้งยังเป็นคนฉลาดเฉลียวทว่าขี้เกียจตัวเป็นขน ยามเข้าเรียนที่สำนักศึกษาก็คงไม่ขยันหมั่นเพียร อาจารย์พร่ำสอนอยู่ข้างหน้าส่วนเขาแอบหลับฝันหวานอยู่ข้างหลัง แต่ทุกครั้งกลับยังสอบได้อันดับหนึ่งเสมอ นอกเหนือจากนี้เขาคงจะรูปงามมากเช่นกัน จนเผลอไปทำให้ใครต่อใครหวั่นไหวโดยไม่รู้ตัว ยามได้รับของกินหรือขนมหวานจากผู้ที่แอบมีใจให้ก็คงนำมาแบ่งปันกับเหล่าสหาย แต่มันช่างน่าเสียดายเขาขี้เกียจเกินไปครั้นจะตอบรับความรู้สึกดีๆที่คนอื่นมอบให้จึงเป็นสาเหตุให้จวบจนกระทั่งตอนนี้ถึงยังไม่เคยแม้แต่จะจับมือแม่นางคนใดสักคน และวันนี้ก็เป็นวันเกิดอายุครบสิบแปดปีของเด็กหนุ่มคนนั้น หมายความว่าที่บ้านเกิดของเจ้า วันเกิดครบสิบแปดปีนั้นสำคัญยิ่งกว่าวันเกิดครบยี่สิบปีของพวกข้า ใช่ตอนมาที่นี่ข้าเพิ่งสิบเจ็ดได้ไม่นาน เดิมนึกว่าคงอยู่ไม่ถึงสิบแปดแล้ว ไม่คิดเลยว่าจะอยู่มาจนถึงตอนนี้ หลินชิงหยูเอ่ยถามแม้จะรู้ดีอยู่เต็มอก ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เจ้าจะมีชีวิตอยู่มาจนถึงตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นความดีความชอบของผู้ใด แน่นอนว่าเป็นความดีความขอบของท่านหมอหลิน ด้วยร่างกายที่อ่อนแอเกินไปส่งผลให้ลู่หวั่นเถิงเอ่ยเสียงดังไปมากกว่านี้ไม่ได้ ทำได้แค่พูดติดตลก ชิงหยูข้าดีใจมากจริงๆที่มีชีวิตอยู่มาจนถึงอายุสิบแปด เพราะฉะนั้นไม่ว่าที่ผ่านมาจะเป็นเช่นไร สำหรับข้าแล้วท่านหมอหลินที่ไม่วางยาพิษข้าตรงกันข้ามกลับช่วยยื้อให้ข้ามีชีวิตอยู่ต่ออีกครึ่งปีนั้น ก็ยังเป็นตัวเอกที่รูปโฉมงดงามจิตใจดีมีเมตตาเสมอ คำว่า ตัวเอก เป็นอีกหนึ่งคำที่แปลกประหลาดสำหรับหลินชิงหยู และไม่รู้ว่าเป็นเพราะแสงเทียนภายในค่ำคืนนี้วูบไหวอ่อนโยนมากเกินไปหรือเปล่า หลินชิงหยูถึงไม่อยากคาดเดาอีก แต่เอ่ยถามออกไปตามตรง คำว่า ตัวเอก หมายความว่าอย่างไร ลู่หวั่นเฉิงมองหลินชิงหยู สิ่งที่เรียกว่า ตัวเอก ก็คือไม่ว่าจะเผชิญภัยอันตรายหรือผ่านอะไรมาหนักหนาสาหัสมากเพียงใด ต่อให้เป็นคนที่ตะเกียกตะกายขึ้นมาจากโคลนตม ก็ยังเป็นคนที่สว่างไสวเจิดจ้ามากที่สุดเสมอ หลินชิงหยูหลุดหัวเราะทรุดตัวลงนั่งข้างลู่หวั่นเฉิง ท่าทางผ่อนคลายสีหน้าอ่อนโยนกลิ่นอายเย็นเยือกรอบกายสลายหายไป ใบหน้าด้านข้างดุจหยกซึ่งอยู่ภายใต้เปลวเทียนไหวระริกงดงามเสียจนหัวใจสั่นไหว เพียงปราดเดียวก็ทำให้ลู่หวั่นเฉิงรีบเบือนสายตาหนีอย่างรวดเร็วไม่กล้ามองอีก พวกเขาสองคนนั่งเคียงข้างกันบนเตียงชั้นล่าง สองไหล่แนบชิดลู่หวั่นเฉิงยังอยากพูดอะไรต่อ แต่กลับหาเสียงไม่เจออย่างน่าประหลาด ลูกกระเดือกขยับขึ้นลงอยู่อย่างนั้น พูดไม่ออกแม้แต่คำเดียวมีเพียงสิ่งที่ตายไปแล้วครึ่งหนึ่งภายในช่วงอกที่เต้นกระหน่ำไม่เป็นจังหวะ หลินชิงหยูที่ไม่ทันสังเกตความผิดปกติของลู่หวั่นเฉิงจึงเอ่ยถาม ที่บ้านเกิดของเจ้ามีธรรมเนียมอะไรหรือไม่ยามฉลองวันเกิด ลู่หวั่นเฉิงนิ่งคิด กินบะหมี่อายุยืน หลินชิงหยูเอ่ยว่า ข้าจะสั่งคนช่วยทำให้ อาศัยว่าเป็นวันเกิดตนลู่หวั่นเฉิงถึงได้คืบจะเอาศอก ยายเจ้าไม่ทำให้ข้าเอง หลินชิงหยูชะงักก่อนตอบว่า ข้าทำไม่เป็น ลู่หวั่นเฉิงเพียงแค่ยิ้มยิ้มจนตาหยี เช่นนั้นก็ทำสิ่งที่เจ้าทำเป็น ถึงหลินชิงอวี่จะไม่ได้เกิดในครอบครัวร่ำรวยมีฐานะ กระนั้นก็ยังเป็นคุณชายอย่างแท้จริง มีคนคอยดูแลมาตั้งแต่เล็กย่อมไม่ถนัดงานครัวเป็นเรื่องธรรมดา หากพูดถึงสิ่งที่เขาชำนาญก็คงจะเป็น หลินชิงอวี่หยัดกายลุกขึ้นยืน ถอดเสื้อ ลู่หวั่นเฉิงตะลึงคิดว่าตัวเองหูฝาดไป เจ้าพูดอันใดนะ ข้าจะฝังเข็มให้เจ้าสักสองเข็ม คืนนี้เจ้าจะได้หลับสบาย รอยยิ้มของลู่หวั่นเฉิงแข็งค้างอยู่บนใบหน้า ก่อนเขาจะยกมือขึ้นเกาแก้ม ขอบใจ วันเกิดอายุ สิบแปด ปีของลู่หวั่นเอิง หลินชิงอยู่ช่วยทำให้เขาหลับสนิท อีกไม่นานจะเข้าสู่เหมันตฤดูแล้ว วาลู่จึงนำเสื้อผ้าสำหรับช่วงวสันต์จนถึงศาสตร์ฤดูมาพับทีละตัวแล้วเก็บไว้ในตู้ จากนั้นเปลี่ยนเป็นเสื้อตัวหนาสำหรับใส่ในฤดูหนาว อาภรณ์ฤดูหนาวตัวเก่าของปีก่อนล้วนเก็บเอาไว้ในหีบไม้ นางใช้เวลาอยู่นานในการจัดระเบียบก่อนจะค้นเจอชุดผ้าแพรที่หรูหรางดงามมากเป็นพิเศษตัวหนึ่งตรงกันหีบโดยบังเอิญ แดงฉานดุจเปลวเพลิงดิ้นทองสลับซับซ้อนชายเสื้อยาวลากพื้นมันคือชุดแต่งงานที่หลินชิงอยู่สวมใส่เมื่อครั้งแต่งงานเข้าจวน โหและสิ่งที่วางอยู่ข้างกันก็คือกวานมงคลและผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวที่ใส่ในวันนั้น สตรีที่ยังไม่ได้ออกเรือนมักจะสอนอกสนใจชุดแต่งงานเสมอ วาลู่คลี่ชุดแต่งงานออกแล้วนำขึ้นแขวน มิวายเอ่ยปากชื่นชม คุณชายนายน้อยท่านดูสิเจ้าคะว่าข้าเจออะไร ลู่หวั่นเฉิงหันไปมองก็ยังไม่เข้าใจ มันคืออะไร ชุดแต่งงานที่นายน้อยสวมในวันแต่งงานอย่างไรเล่าเจ้าคะ ท่านลืมแล้วหรือ ลู่หวั่นเฉิงนั่งเหยียดตัวตรงทันที จ้องมองอยู่นานถึงเอ่ย เหมือนจะใช่ หลินชิงหยูพูดเสียงเรียบ เอามันออกมาทำไม วาลู่ตอบยิ้มยิ้ม ปกติแล้วนายน้อยขอบใส่อาภรณ์สีอ่อน และสีที่สวมใส่บ่อยมากที่สุดก็คือสีขาว ข้าไม่เคยเห็นท่านสวมเสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดมาก่อนเลยเจ้าค่ะ ฮวนถงเอ่ยแทรก ในวันแต่งงานของคุณชายกับท่านโหน้อย เจ้าไม่เห็นรี ตอนนั้นนายน้อยสวมผ้ามงคลปิดหน้า เมื่อไม่เห็นหน้าก็ไม่นับ วาลู่หันมามองลู่หวั่นเฉิงที่กำลังตกอยู่ในภวังค์ พูดสร้างบรรยากาศอย่างซุกซน คุณชายตอนนั้นที่ท่านเปิดผ้ามงคลออกแล้วได้เห็นนายน้อยอยู่ในชุดแต่งงาน ท่านตะลึงไปเลยใช่หรือไม่เจ้าคะ ลู่หวั่นเฉิงหัวเสีย ข้าลืมแล้ว เขาจำได้แค่ว่าหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วเห็นคนงามตามตำราคนหนึ่งเข้า ถัดจากนั้นก็มัวแต่ตกตะลึงจนลืมสลักความงดงามของคนงามเอาไว้ในใจ ภายหลังยังสลบเหมือดเพราะความง่วงครอบงำอีกต่างหาก พอได้มาย้อนนึกในเวลานี้ถึงจำได้แค่ว่าดูดี แต่สรุปแล้วดูดีอย่างไรนั้นเขากลับจดจำอะไรไม่ได้เลย วาลู่เบิกตาโพลง เรื่องที่มีเพียงครั้งเดียวในชีวิตเช่นนี้ ท่านลืมได้อย่างไรกันเจ้าคะ ไม่มีอะไรให้ต้องตะลึง หลินชิงหยูเติมถ่านอีกหลายก้อนเพิ่มเข้าไปในกระถางไฟตรงหน้าลู่หวั่นเฉิง ข้าเองก็จำท่านโหน้อยตอนใส่ชุดแต่งงานไม่ได้เช่นกัน คืนวันแต่งงานเขาคิดเพียงแค่ว่าต้องทำอย่างไรถึงจะวางยาพิษให้ลู่หวั่นเฉิงตายไวๆได้ไหนเลยจะมีเวลาว่างให้เอ้อระเหย สนใจชุดแต่งงาน ลู่หวั่นเฉิงเข็นรถเข็นมาหยุดอยู่ตรงหน้าชุดแต่งงาน ยื่นมือออกไปสัมผัสดิ้นทองที่ปักอยู่บนนั้น เอ่ยว่า บอกข้าที่สิชิงอยู่เจ้าต้องการเงินมากเท่าไรถึงจะยอมใส่ขุดนี้ให้ข้าดูอีกสักครั้ง หลินชิงอยู่ไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมองเขา เจ้าอยากใส่ปานนั้นเหตุใดถึงไม่ใส่เองเล่า ใส่สิพวกเราใส่ด้วยกัน ลู่หวั่นเฉิงเห็นหลินชิงอวี่ยังนิ่งเงียบเลยรบเร้าอย่างน่าไม่อาย เมตตาข้าเถิดท่านหมอเทวดาหลิน ยอมก้มหัววิงวอนเพียงเพราะเรื่องนี้นะหรือ เจ้าช่วยมีศักดิ์ศรีหน่อยไม่ได้หรือไง ลู่หวนเฉิงพูดเสียงแผ่ว ก็ข้าอยากเห็นจริงๆนี่ หากได้เห็นอีกสักครั้งต่อให้ตายเขาก็ยังจำได้ ยังไม่ทันที่หลินชิงหยูจะได้ตอบกลับอะไร พลันมีข้ารับใช้คนหนึ่งเข้ามาแจ้งว่า พันอี้เหมีองค์เชิญนายน้อยไปหารือที่โถงหน้า เข้าตรู่วันนี้ลู่เนี่ยนอเถาโดยสารรถม้าไปยังวังหลวง ทว่าครานี้เหลียงซื่อไม่ได้ไปกับนางด้วย เนื่องจากยังไม่มีการตัดสินใจเลือกผู้ที่จะมาเป็นเช่อเฟยของรัชทายาทเสียที ฮองเฮาจึงเชิญสตรีสูงศักดิ์ทุกคนเข้าวังโดยแจ้งว่าเป็นการชมบุปผา แต่ไม่ว่าใครก็มองออกว่ามันคือการนัดไปดูตัวกับองค์รัชทายาท และเมื่องานชมบุปผาสิ้นสุดลงตำแหน่งเช่อเฟยก็คงแน่ชัดแล้ว แม้หนานอันโหจะตั้งใจรักษาระยะห่างกับรัชทายาท ทว่าก็ยังคาดหวังอย่างมากให้บุตรีผ่านการคัดเลือก การคัดเลือกพระชายาครานี้เป็นที่รับรู้กันไปทั่ว อีกทั้งฮ่องเต้ยังทรงเห็นดีเห็นงาม รัชทายาทอย่างไรก็คือรัชทายาทไม่ช้าไม่นานก็จะได้ขึ้นสืบราชบัลลังก์ หากจวนหนานอันโหมีบุตรีที่ได้อยู่เคียงข้างรัชทายาท ภายภาคหน้าก็นับว่ามีที่พึ่งพิงแล้ว ได้ยินมาจากแม่นมที่เรือนของคุณหนูรองว่า วันนี้คุณหนูรองแต่งกายเรียบง่ายสะอาดตา โดยปกติแล้วนางขึ้นชอบสีชมพูดูอ่อนช้อยนิ่มนวล ทว่าพอได้เข้าวังกลับใส่สีขาวเสียอย่างนั้น แม้กระทั่งบนศีรษะยังมีเครื่องประดับแค่ไม่กี่ชิ้นเจ้าค่ะ พันชื่อเอ่ย เทียบกับสตรีสูงศักดิ์คนอื่นแล้ว เกรงว่าคงจะจืดจางเกินไปไร้สง่าราศี หลินชิงหยูพูดเยาะหยัน ไม่ต้องกังวลไม่แน่ว่ารัชทายาทอาจมีรสนิยมเช่นนี้ พันชื่อลองเลียบเลียบเคียงเคียง ข้ายังได้ยินมาอีกว่านางเข้าวังครั้งนี้ประทินโฉมประหลาดนัก นางแต้มไผ่คนงามเม็ดหนึ่งที่ล่างตา ซ้ายด้วยเจ้าค่ะคล้าย คล้ายกับของนายน้อย หลินชิงหยูได้ยินเช่นนั้นก็ไม่มีปฏิกิริยาใดเป็นพิเศษ เพียงพูดด้วยสีหน้าเฉยชาว่า มันเป็นทางที่ตัวนางเลือกเองไม่มีผู้ใดบังคับและไม่มีใครล่อหลอกนางดังนั้นไม่ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ก็เป็นนางที่หาเรื่องใส่ตัวไม่เกี่ยวกับคนอื่น พันชื่อหลุบตาเห็นด้วย ย่อมเป็นเช่นนั้น หลินชิงหยูเห็นว่าพันซื่อยังไม่มีทีท่าจะขอตัวลาจึงเอ่ยถาม อี้เหนียงยังมีเรื่องใดอีกหรือ พันซื่อลาลาละลังอยู่พักหนึ่ง ข้าจำได้ที่นายน้อยเคยบอกว่าท่านโหน้อย คงมีชีวิตอยู่ไม่ถึงสิ้นปี หลินชิงหยูชะงักเล็กน้อย เป็นเช่นนั้น บัดนี้เดือนสิบแล้ว พันซื่อเผยสีหน้าเศร้าสร้อย งานศพของท่านโหน้อยควรตระเตรียมเลยหรือไม่เจ้าคะ หลินชิงหยูเงียบอยู่นานก่อนตอบว่า เรื่องนี้ข้าจัดการเอง วิวาห์สามคราตอนที่สามสิบสอง วันที่สามหลังจากงานชมบุปผาจบลง ขันทีจากวังหลวงเดินทางมาแจ้งพระราชโองการยังจวนหนานอันโห ฮ่องเต้และฮองเฮาทรงเลือกลู่เนี่ยนอเถาบุตรีหนานอันโหให้เป็นเช่อเฟยของรัชทายาท และอีกคนที่ได้รับเลือกพร้อมกันกับนาง คือบุตรีแม่ทัพนางหนึ่ง ขันทีผู้ซึ่งมาแจ้งข่าวมงคลที่จวนกล่าวว่า รัชทายาทและลู่เนี่ยนอเถาบังเอิญพบกันที่สวนก่อนงานชมบุปผาจะเริ่ม ลู่เนี่ยนอเถาทำถุงหอมใบหนึ่งหล่นหายขณะตามหาก็เผอิญเจอกับองค์รัชทายาท ด้วยกิริยาสงบเสงี่ยมสุภาพเรียบร้อย จึงดึงดูดความสนใจจากรัชทายาทได้ในทันใด องค์รัชทายาทนั้นช่างเลือกคุณหนูรองลู่โชดอดีนักอนาคตจะต้องเป็นที่หนึ่งแห่งตำหนักบูรพาอย่างแน่นอน หลินชิงอยู่ได้ยินแล้วอยากจะหัวเราะนัก ความโชคดีพันนี้ที่แท้แล้วมีคนอยากได้จนตัวสั่นจริงๆ ทว่าแม้ตำแหน่งเช่อเฟยจะมีเกียรติ อย่างไรก็เป็นแค่อนุแห่งราชวงศ์ จึงไม่สามารถจัดพิธีสมรสอย่างยิ่งใหญ่ตามธรรมเนียมได้ มิฉะนั้นจะเอาว่าที่ไท่จือเฟยไปไว้ที่ใดเล่า ฮองเฮามีรับสั่งให้สำนักพยากรณ์หลวงเลือกฤกษ์งามยามดี เมื่อถึงวันนั้นก็ให้ใช้สองเกี้ยวมงคลรับคนเข้าตำหนักบูรพาเป็นพอ วันที่ลู่เนี่ยนอเถาต้องย้ายเข้าตำหนักบูรพาถูกกำหนดไว้หนึ่งเดือนหลังจากนี้ เวลากระชั้นชิดยิ่งนักเหลียงซื่อที่ว่างงานมานานในที่สุดก็ยุ่งวุ่นวายจนหัวหมุน คอยดูแลตระเตรียมสินเดิมให้แก่บุตรี และด้วยอานิสงส์จากบุตรีนี้เอง ท่าทีที่หนานอันโหมีต่อเหลียงซื่อจึงอ่อนลงไม่น้อย คนอื่นๆภายในจวนเองก็รีบมาประจบเอาใจภรรยาเอก อีกไม่นานคุณหนูรองก็จะได้เป็นเชื่อเฟย ของรัชทายาทเมื่อรับทายาทขึ้นสืบราชบัลลังก์ อย่างน้อยที่สุดนางก็จะได้เป็นถึงสนมขึ้นเฟย และหากหลังจากนี้นางสามารถให้กำเนิดองค์ชายได้ อนาคตก็จะยิ่งรุ่งโรจน์เรืองรอง แล้วบัดนี้ผู้ใดเล่าจะกล้าเมินเฉย ครั้นเหลียงซื่อเริ่มกลับมาเชิดหน้าชูตาได้อีกครา ของดีภายในคลังเก็บของจึงถูกย้ายเข้าเรือนหลักทีละหีบทีละหีบน ฮวนถงเห็นแล้วถึงกับปวดใจเขายังคิดอยู่เลยว่าตอนที่คุณชายออกจากจวนโห จะสามารถแบ่งสมบัติกลับไปด้วยได้เท่าไหร่ คุณชายขอรับเมื่อครู่ข้าได้ยินพ่อบ้านผู้ดูแลคลังเก็บของบอกว่า ฮูหยินเอาไปแม้กระทั่งผ้าไหมเจียงหนานที่ฮองเฮาพระราชทานให้ท่านโหวน้อยขอรับ หลินชิงหยูไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ให้พวกนางเอาไป เขาคาดหวังด้วยซ้ำว่าให้ลู่เนียนเถาตัดเสื้อผ้าใหม่อีกหลายหลายชุดเอาอกเอาใจเซียวเชิงให้มากให้อีกฝ่ายสำเริงสำราญกับนางทุกวันคืน สุดท้ายจะได้ตายอยู่บนเรือนร่างนาง เขารู้ดีว่าความคิดของตัวเองเลวร้ายอำมหิต แต่นั้นก็คู่ควรกับเซียวเชิงแล้ว พริบตาเดียววันที่ลู่เนี่ยนอเถาต้องออกเรือนก็มาถึง ฤกษ์ยามมงคลหนานอันโหวและเหลียงซื่อนั่งประจำที่อยู่ในโถงหลัก ผู้อาวุโสและเครือญาติในสกุลลู่ถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ซึ่งผู้ที่มีลำดับศักดิ์เท่ากันกับลู่เนี่ยนอเถาล้วนยืนกันหมด มีเพียงลู่หวั่นเฉิงเท่านั้นที่นั่งรถเข็น ไม่นานนักลู่เนียนเถาในเครื่องแบบสตรีก็ค่อยๆเดินเข้ามาอย่างเชื่องช้าโดยมีสี่เหนียงคอยประคอง ชุดแต่งงานของเช่อเฟยนั้นมาจากกองพระภูษาภายในวังสูงส่งสง่างามหรูหรายิ่งกว่าชุดแต่งงานของหลินชิงอยู่อีกมากโข บนศีรษะลู่เนียนเถายังประดับไปด้วยปิ่นทองคำมงกุฎหงส์ห้อยมุกระยะ หว่างคิ้ววาดกลีบบุปผา ลู่หวั่นเฉิงพลันนึกเรื่องสำคัญบางเรื่องได้ จึงเอ่ยถามหลินชิงหยู ชิงหยูคืนวันแต่งงานเจ้าเองก็วาดกลีบบุปผาตรงหว่างคิ้วด้วยใช่หรือไม่ หาใช่แค่กลีบบุปผา หลินชิงหยูตอบกลับด้วยสีหน้าราบเรียบ ข้ายังแต่งหน้าด้วย ลู่หวั่นเฉิงทุบกำปั้นลงบนพนักแขนรถเข็น เจ็บใจนักตอนนั้นข้ามีแก่ใจหลับลงได้อย่างไรกัน ลู่เนี่ยนอเถาเดินมาหยุดตรงหน้าบุพการี คุกเข่าลงก้มศีรษะคารวะ ลูกอกตัญญูไม่อาจอยู่ข้างกายดูแลบิดามารดาได้ ขอท่านพ่อและท่านแม่รับการคารวะสามครั้งจากลูก ถือเป็นการตอบแทนคุณที่เลี้ยงดูสอนสั่งเจ้าค่ะ เหลียงซื่อน้ำตากลอพยุงบุตรสาวให้ลุกขึ้น แต่ขณะที่กำลังจะอ้าปากพูดกลับมีพ่อบ้านคนหนึ่งกระวีกระวาดเข้ามารายงาน นายท่านฮูหยินรัชทายาทเสด็จมาขอรับตรัสว่ามารับเจ้าสาวด้วยพระองค์เองขอรับ ครั้นถ้อยคำนี้จบลงภายในห้องโถงก็พากันแตกตื่นฮือฮากันทันที แค่รับเช่อเฟยคนหนึ่งตามธรรมเนียมแล้วรัชทายาทมีหน้าที่เพียงรออยู่ที่ตำหนักบูรพาเท่านั้น ซึ่งการที่เขามารับเจ้าสาวเองเช่นนี้ เรียกได้ว่าให้เกียรติจวนหนานอันโหเป็นอย่างมาก สมาชิกสกุลลู่ต่างพร้อมใจกันหันไปเอ่ยแสดงความยินดีกับหนานอันโห องค์รัชทายาทโปรดปรานเช่อเฟยมากเพียงนี้ นับว่าเป็นบุญวาสนาของพวกเราสกุลลู่ยิ่งนัก ยิ่งใหญ่ปานนี้เป็นเพียงการรับเช่อเฟยแน่หรือ ถ้าอย่างนั้นงานอภิเษกสมรสก็คงประมาณนี้เช่นกันกระมัง ยามนี้หนานอันโหก็ยังไม่ลืมระมัดระวังวาจา อย่าพูดจาเหลวไหลภรรยาคือภรรยาอนุก็คืออนุจะนำทั้งสองมาเปรียบเทียบกันได้อย่างไร พวกเจ้าตามข้าออกไปรับองค์รัชทายาท สีหน้าของลู่เนี่ยนอเถาภายได้มุกระยะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ก่อนจะถูกสี่เหนียงใช้ผ้าคลุมศีรษะบดบังไว้ หลินชิงหยูเอ่ยถาม พวกเราจะไปด้วยหรือไม่ ลู่หวั่นเฉิงยิ้มเย็น ไปสิอย่างไรเขาก็เป็นญาติผู้พี่ของข้า มิหนำซ้ำยังตบแต่งกับน้องสาวแท้ๆของข้าอีกไม่ว่าอย่างไรก็ควรออกไปแสดงความยินดีด้วยสักหน่อย หลินชิงหยูจึงเข็นลู่หวั่นเฉิงตามทุกคนมายังประตูใหญ่จวนโห เซียวเชิงไม่ได้ควบอาชามารับเจ้าสาวดังเช่นเจ้าบ่าวทั่วไป เพราะเขานั่งเสลี่ยงรัชทายาทมาแทน ทว่าต่อให้หนานอันโหจะออกมารับแล้ว ก็ยังไม่เห็นว่าเขาจะลุกขึ้นยืน หากบอกว่ามารับเจ้าสาวต้องบอกว่ามาเพื่อแสดงฐานะของตัวเองจะถูกกว่า หรือใช้คำพูดแบบฉบับลู่หวั่นเฉิงก็คือ เริ่มขิงอีกแล้ว หนานอันโหนำทุกคนในครอบครัวทำความเคารพเขา ก่อนที่เซียวเชิงจะเอ่ยเรียบเรื่อยว่า ไม่ต้องมากพิธี สายตามองหาหลินชิงหยูและลู่หวั่นเฉิงที่อยู่ข้างกันท่ามกลางผู้คนได้อย่างแม่นยำ มุมปากกระตุกยิ้มนึกสนุกหลังจากนั้นถึงเดินลงจากเสลี่ยง สี่เหนียงประคองลู่เนี่ยนอเถาข้ามธรณีประตูออกมา คิดจะพาลู่เนี่ยนอเถาส่งให้ถึงมือเซียวเชิงอย่างการแต่งงานทั่วไป แต่เซียวเชิงกลับหยุดเดินแล้วเอ่ยแค่ พาเช่อเฟยขึ้นเกี้ยวมงคลก็พอ สี่เหนียงตื่นตะลึงกระนั้นก็ไม่กล้ามากความพาลู่เนี่ยนอเถาไปขึ้นเกี้ยวมงคล ส่วนเซียวเชิงนั้นเดินตรงมาหยุดอยู่ตรงหน้าลู่หวั่นเฉิง ญาติผู้น้องนอนป่วยมานานเสด็จแม่และเราเป็นห่วงยิ่งนัก ไม่ทราบว่าช่วงนี้ร่างกายของญาติผู้น้องอาการดีขึ้นหรือไม่ ลู่หวั่นเฉิงยิ้มตอบ ไม่มีอะไรดีขึ้นพายะค่ะเกรงว่าคงทำให้พระองค์ต้องทรงเป็นห่วงต่อแล้ว เซียวเชิงโน้มตัวลงเอ่ยกับลู่หวั่นเฉิงแต่ดวงตากลับมองไปยังหลินชิงหยู ญาติผู้น้องวางใจเถิดเจ้าจากไปเมื่อไรข้าจะดูแลชิงหยูน้อยแทนเจ้าเป็นอย่างดี ชิงหยูน้อย ลู่หวั่นเฉิงหลุดหัวเราะ กระหม่อมสงสัยยิ่งนักพระองค์จะเรียกเช่อเฟยที่เพิ่งตกแต่งกันผู้นั้นว่าอะไร เถาเถาน้อย เซียวเชิงหรี่ตาอย่างไม่สบอารมณ์ ญาติผู้น้องมีแรงพูดจาน่าขันเช่นนี้ สู้เก็บแรงไว้รักษาร่างกายไม่ดีกว่าหรือ อย่างไรเสียเมื่อคนตายไปแล้วทุกอย่างล้วนถึงคราวสิ้นสุด ลู่หวั่นเฉิงยิ้มจาง พระองค์วางใจเถิดพายะค่ะขอเพียงกระหม่อมไม่พูดว่ามันสิ้นสุด ก็ไม่มีอะไรสิ้นสุดทั้งนั้น เซียวเชิงเหยียดตัวตรงจดจ้องหลินชิงอยู่นิ่งนานก่อนหันหลังไป กลับวัง ขบวนส่งตัวเจ้าสาวค่อยๆไกลออกไปหนานอันโหและเหลียงซื่อวุ่นอยู่กับการดูแลสมาชิกสกุลลู่ หลินชิงอยู่และลู่หวั่นเฉิงไม่อยากเข้าไปยุ่งวุ่นวายจึงปลีกตัวกลับเรือนหลานเฟิงด้วยกัน หลินชิงหยูมุ่นคิ้วเอ่ย เซียวเชิงมีลู่เนี่ยนอเถาแล้วเหตุใดถึง เหตุใดถึงยังใช้แววตาน่าละอิดสะเอียนมองเจ้าอยู่ ลู่หวั่นเฉิงพูดเว้นช่วงเพื่อดึงความสนใจ เจ้ารู้หรือไม่ว่าพวกที่ขอบมองหาตัวแทนนั้นมีอะไรที่เหมือนกัน พูดมา ลู่หวั่นเฉิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงดูแคลน พวกเขามักไม่สนใจใยดีสิ่งที่ได้มาครอบครองไว้ในกำมือแล้ว แต่จะรู้สึกอยากรู้อยากลองตราบใดที่ยังไม่ได้สิ่งนั้นมาครอง หากเจ้ายอมจำนนต่อเขามาตั้งแต่แรก เขาก็คงไม่สนใจเจ้ามากมายขนาดนี้ ทว่าบัดนี้เจ้ากลายเป็นคนแรกที่กล้าปฏิเสธเขาไปเสียแล้ว ฉะนั้นเขาย่อมมองเจ้าต่างออกไป หลินชิงหยูขมวดคิ้วแน่น ไม่ต่ำไปหน่อยหรือ ลู่หวั่นเฉิงพูดยิ้มยิ้ม ถูกต้องนี่เรียกว่าต่ำแค่ ลู่หวั่นเฉิงเริ่มไออีกแล้วหยุดอย่างไรก็หยุดไม่ได้หลินชิงหยูช่วยลูบหลังให้เบาๆ ไปนอนสักพักเถอะ หลังจากได้ดื่มยาลู่หวั่นเฉิงก็เข้าสู่ห้วงนิทราทันควัน วาลู่เดินเข้ามาข้างในชะเง้อมองพลางถาม นายน้อยเจ้าคะคุณชายเล่า เพิ่งหลับไปมีอะไร วาลู่พูดเสียงเบา คนของร้านกาลีมาแล้วเจ้าค่ะ ร้านกาลีเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์ของใช้สำหรับงานศพ ร้านที่หลินชิงหยูเลือกนี้เป็นร้านเก่าแก่ที่สุดในเมืองหลวง สมัยที่ยังไม่ได้สถาปนาแคว้นต้าหยู ร้านกาลีแห่งนี้ก็สืบทอดต่อกันมานานกว่าร้อยปีแล้ว และนอกจากขายอุปกรณ์ร้านกาลียังช่วยจัดงานศพให้ลูกค้าได้อีกด้วย เพียงแค่มีเงินก็สามารถจัดงานศพได้อย่างยิ่งใหญ่ หลินชิงหยูหันมามองเข้าไปข้างในแอวบหนึ่ง แล้วเอ่ยถามว่าเขาอยู่ที่ใด รออยู่ที่ประตูจวนเจ้าค่ะ วาลู่ตอบ เขาแจ้งว่าวันนี้จวนโหวมีงานมงคล ไม่สะดวกเข้าจวนเลี่ยงไม่ให้นำความอัปมงคลเข้ามาเจ้าค่ะ หลินชิงหยูจึงออกมาพบคนของร้านกาลีที่ประตูจวนโห แม้จะเปิดกิจการเกี่ยวกับงานศพ แต่อีกฝ่ายกลับเป็นคนสดใสร่าเริง นายน้อยต้องการสิ่งใดแจ้งมาได้เลยขอรับ ร้านของข้าจะทุ่มเทสุดความสามารถ จัดงานศพของจวนโหครั้งนี้ให้ดีที่สุด ขอรับ หลินชิงหยูไม่เคยจัดการเรื่องงานศพมาก่อน ทำเอาค่อนข้างจับต้นชนปลายไม่ถูกอย่างช่วยไม่ได้ เขามองดูอักษร มงคล ที่ติดอยู่บนประตูใหญ่จวนโหวรวมถึงผ้าสีแดงที่แขวนอยู่บนขายหลังคา นิ่งคิดอยู่นานถึงเอ่ยว่าจัดการตามความชอบของเขาเถอะ ช่วงนี้ลู่หวั่นเฉิงนอนเยอะขึ้น ทั้งยังตื่นบ่อยขึ้นแต่ละครั้งนอนได้ไม่ถึงหนึ่งชั่วยามดีก็จะไอจนตื่น หอลับๆตื่นตื่นอยู่อย่างนี้ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งวัน ครั้งนี้ลู่หวั่นเฉิงตื่นขึ้นมาในช่วงพลบค่ำ เห็นหลินชิงอยู่นั่งเฝ้าเขาอยู่ข้างเตียงอย่างสงบ อาทิตย์อัสดงอาบไล้ร่างกายอีกฝ่ายดูทอประกายนุ่มนวล ภาพตรงหน้าลู่หวั่นเฉิงปรากฏเป็นเงาทับซ้อนกัน ชวนให้เผลอผลายขานเรียกออกไปโดยไม่รู้ตัว ชิงหยู หลินชิงหยู ข้าอยู่นี่ ลู่หวั่นเฉิงเอ่ยถามงัวเงีย มีข่าวมาจากตำหนักบูรพาหรือยัง หลินชิงหยูนิ่งเงียบ เครื่องหอมโชยเข้าทางโพรงจมูกหากอยากได้ผลลัพธ์ที่ต้องการใช่ว่าจะใช้เวลาเพียงหนึ่งวัน เมื่อยังไม่ถึงสามหรือห้าเดือนก็ยากนักที่จะเห็นผล เรื่องนี้เอาไว้ทีหลัง หลินชิงหยูพูดเสียงนุ่ม หวั่นเฉิงเจ้าขอบสีอะไรหรือ อู่หวั่นเฉิงชะงักคล้ายฉุกคิดอะไรได้ก่อนพูดกลั้วหัวเราะ หากเป็นข้าเมื่อก่อนข้าใส่เสื้อผ้าสีดำขาวเทาบ่อยที่สุดแต่ถ้าเป็นข้าตอนอยู่ต้าอยู่ข้าชอบใส่สีแดง มันเข้ากันดีกับผมยาวเช่นนี้ หลินชิงหยูพยักหน้ารับ เข้าใจแล้ว ท่านหมอหลินกำลังเตรียมงานศพให้ข้าอยู่หรือ ลู่หวั่นเฉิงยิ้มร่าเริง เรื่องอื่นข้าอย่างไรก็ได้แต่โลงศพข้าขอเลือกเองได้หรือไม่ ทำไม ลู่หวั่นเฉิงพูดติดตลก ข้าอยากได้ที่นอนแล้วสบายนะ